สวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆวันนี้ปอปอจะมา รีวิวอันนี้นะคะ ดูดิ
เรียงซาลาเปานะคะ ช่วยทำงานนะคะ
เฮ้ย
เร็วๆสิลูกช่วยหยิบเร็ว ไม่ทันแล้วลูกไม่ทันแล้วเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
ไม่ใช่น้องไปอีกด้านหนึ่งดิไปอยู่ไปทางนั้นดิเออ
เร็ว
มันสวยๆเออ
ปอปอไม่กลัวเลย
อืม อีกข้างนึงทำไมไม่เอาวางไว้
นะกิ่ง
ๆไหนเรียงยังไงคะเรียงยังไงคะคุณ
อยู่ตรงนี้ปะโอ้ยชิบ
มาช่วยหรือมากวนคะนี่
ไม่ใช่มาช่วยนะกิ่ง
เออลูกก็เก่งจังเลย ลูกนี้ทำไมไม่เอาวางดีๆนะลูก
สวยๆดิเออนั่นแหละเออเยี่ยม
เดี๋ยวเอาตังค์มาให้จะให้เนาะ
เก่งไหมคะเปาเปาเก่งไหมคะเร็วๆลูกเร็วๆเร็ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอาวางสิ ไปใส่ไข่ไหม
นั่งไม่เอา
ๆนั่งแล้วอ่ะพนักงานเหนื่อยแล้วเหรอ ไม่ทันแล้วเหรอ
ทำอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เปาเปาช่วยทำงานใช่ไหมคะ
วางยัง
อ่ะโอเคค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะยังไงคะโอ้โหห่วงงานมาก เรียงดีๆเรียงดีๆ ซาลาเปาไหลมาไหลมาแล้วเร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อน
น้องทำอะไรคะลูก
น้องทำงานเป็นนักเก่งค่ะ
โอ้ เก่งจริงๆ
ปอปอทำงาน นี่ปอปอเป็นลูกค้าค่ะ
โอ้ปอปอเป็นลูกค้าลูกค้ามาช่วยเหรอคะ ปอปอเป็นเชฟหรือเปล่าคะ
เป็นเชฟ
เยี่ยมมากเลยค่ะลูก
อุ้ย ไหลมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เอาเรียงเอาเรียงเอาเรียงต่อเร็วเรียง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 เร็วเร็วเร็ว